เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวาทียังวิหารติเชตวเนอนณาถปินทิกาสาราเมตราโตรภาควาพีคูอามันเตสิพกขโวติพทันเตติเตพีคูภควโตปจัตโสสุงภควาเอตัทวโว ja ปปัาวาภิกขเวตาถาคตานังอนุปาทาวาตาถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมาทิตาตาธรรมนิยามตาสาเพสังคารานานิจติตังตาถาคโตนาภิสามพูชตินภิสเมตินาภิสามพูจิตวาอภิสเมตวานาจิกาติ เทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานีการติสพเพสังขารานานิจติอุปาทาวาภิกขเวตาธาคตานังอนุปาทาวาตาธาคตานังทิตาวาาธาตุธรรมะทิตาตาธรรมนิยามตาสาเพสังขาราทุ ทุคติตังตาถาคาโตอภิสามพูชติอภิสเมติอภิสามพูชิตตวานอภิสเมตวานาจิกคติเทเสติปัญญเปติปัตถะเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสาเพสังคาราทุคติอุปาทาวาภิกขเวตาถาคาตานังอนุปาทา ตวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาทิตาตาธรรมนิยามตาสาเพธรรมะอนาตตาติตังตถาคโตอาภิสามพูชาติอภิสาเมติอภิสามพูจิตวาอาภิสเมตวานาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถะเปติวิวรติวิภัชติอุตาน กโรติสาเพธามานานตตาติธรรมโบจพะขวานัตมนาเตพีคูพควโตพาสิตังอภินันทุนตี